แม่ของนิวมุกดาค่ะพระเอกหมอลำชื่อดังนะคะออกมาเผยลางบอกเหตุก่อนที่จะรู้ข่าวว่าลูกชายตัวเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่ากลายเป็นเรื่องราวที่เศร้าโศกเสียใจมากๆสำหรับวงการหมอลำประเทศไทยค่ะเพราะว่าพระเอกหมอลำชื่อดังอย่างนิวมุกดานะคะหรือว่านายวัชรบูรณ์มาลาสายค่ะอายุ 33 ปีเป็นพระเอกประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตรค่ะเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตนะคะที่จังหวัดบึงกาฬสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากทีมงานแล้วก็บรรดาแฟนคลับค่ะต่างพากันรับไม่ได้นะคะทีนี้ค่ะทางด้านของภรรยานิวมุกดาเนี่ยเขาก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะโพสต์ข้อความสุดเศร้านะคะระบุว่าเธอก็แค่นอนหลับพักให้หายเหนื่อยตื่นมาไปเที่ยวกันใหม่นะนิวพรุ่งนี้เธอบอกว่าเธอจะกลับมาหาลูกแล้วตั้งแต่ลูกเกิดเนี่ยยังไม่ได้เจอกันเลยฉันจะทำยังไงให้ไหวฉันจะทำใจยังไงให้ไหวแล้วก็อีกอันนึงค่ะเขาก็บอกว่าวันนี้ฉันกำลังพาลูกๆไปหาเธอนะนิวกลับมากอดลูกหอมลูกก่อนได้ไหมเรียกว่าภรรยาเองเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็บอกว่าอีกคนนึงค่ะก็เป็นทางด้านของแม่ของนิวมุกดาเองเช่นเดียวกันค่ะออกมาเปิดเผยว่าหนุ่มนิวเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการไปร่วมงานกับคณะหมอลำหาเงินกลับมาสร้างบ้านค่ะก่อนที่จะทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิตเนี่ยอยู่ๆก็ได้กลิ่นธูปคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับกลิ่นที่มันเกิดขึ้นนะคะจนประมาณสักช่วงบ่ายโมงค่ะมีคนมาบอกว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วตัวเองก็รู้สึกว่าตกใจมากๆเลยซึ่งตอนนี้ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะทางนี้ทางนั้นค่ะต้องบอกว่ากำหนดการสวดอภิธรรมแล้วก็ฌาปนกิจศพนายวัชรบูรณ์มาลาสายหรือว่านิวมุกดานะคะจะจัดขึ้นณบ้านคำนางโอกค่ะตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะจะมีการสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 16 นะคะไปจนถึง 18 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณนิวมุกดาด้วยจริงๆค่ะ